สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็นตัวโมเดล รุ่น 50 ปีสี Limited นะครับ เป็นสีฟ้าเหลือบม่วงนะครับบอลบลอนนะ ใส่ล้อขอบ 16 นิ้วนะครับเป็นล้อ CE 28 งาน NKperformance นะครับ รัดด้วยยาง Maxxis นะครับเป็น 195 50 16 นะครับ ล้อยางชุดนี้เป็นขอบ 16 นิ้วนะครับ รถเดิมๆไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับเดิมนะครับที่เราเห็นด้านหน้า ใส่เป็นล้อ CE 28 ตัวสีเทากัน DGM นะครับ จะเป็นตัวสติกเกอร์แดงนะ ลองดูนะครับสเปคขอบ 16 กว้าง7 off 35 ล้อหลังจะล้นอยู่ประมาณนี้กับยาง 195 50 นะครับ ล้นไหมก็ไม่ล้นนะครับกำลังสวยแบบพอดีเป๊ะนะครับเดี๋ยวดูความสูงนะครับกับยาง 195 50 16 นะครับกับล้อกว้าง 7 นะ ผมขอใช้มือแล้วกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้วมือนะครับ 4.5 นิ้วมือไม่เกิน 5 นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับทรงก็จะประมาณนี้กับโช้คเดิม ทุกอย่างเดิมนะครับที่เกี่ยวกับช่วงล่างนะครับเปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับ มาดูของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ความสูงเดิมนะครับ เกือบ 4 นิ้วมือพอดีเป๊ะนะครับ จะเตี้ยกว่าด้านหน้าอยู่ประมาณนิดๆหน่อยๆนะครับเอ้ยเตี้ยกว่าด้านหลังอยู่นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับไม่มากนะครับสวยเลย เรามาดูความล้นของด้านหน้านะครับ ขอบ 16 กว้าง7 off 35 ก็ ประมาณนี้นะครับกับยาง 195 50 นะครับ fitment สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ลองดูเต็มคันนะครับ โช้คเดิมกับล้อ1กับยาง 195 50 นะครับล้อกว้าง 7 นะครับ off 35 NK Performance นะครับ เป็นล้อเบา Flowforming นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูล้อกันต่อใกล้ๆนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวล้อ CE 28 สี DGM นะครับผมเป็นสีเทากันโคตรเข้มนะครับ มีสติกเกอร์สีแดงนะครับก้าน2ก้านแล้วก็ตรงขอบด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์อยู่3แผ่นนะครับ น็อตแดงนะครับฝาครอบเบรกแดงนะครับ รัดด้วยยาง 195 50 16 นะครับเป็นยาง Maxxis นะครับรุ่น พีมิต้าหรือเปล่าพีมิต้า5อะไรสักอย่างเนี่ยครับไม่เป็นไรก็คือรหัสเป็นตัวเลข5แล้วกันนะครับ เป็นยาง Maxxis นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ดอกยางก็จะเป็นลายบ้านนะครับ นี่นะครับ ลายบ้านๆเน้นขับใช้งานนะครับมีริมกาดป้องกันขอบล้อโคตรโคตรอมล้อนะครับนี่นะครับป้องกันอย่างดีนะครับ ยังไงยางโดนก่อนล้อแน่นอนนะครับอันนี้การันตีนะครับ แก้มสวยนะตัวนี้เป็นยางที่แก้มสวยมากๆนะครับตัวนี้จะใส่กับตัว Mazda 2 เยอะมากนะครับ Mazda 2 ใส่เยอะนะครับกับยาง 195/50 ตัวนี้นะครับ มาดูล้อใกล้ๆกันต่อนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้อ ฝาเนี่ยจะเป็นงานกึ่ง CNC อลูมิเนียมนะครับ ก้านสวยมิติก้านจะอยู่ที่8ก้านนะครับตัวนี้ก้านจะมีมิติใกล้เคียงกับตัวขอบ15นะครับ สีโคตรเข้มนะครับมีปั๊มครบทุกจุดนะครับไม่เหลือส่วนไหนที่จะไม่มีปั๊มเลยนะมีตรงนี้อ่ะที่ไม่มีนะครับ นี่นะครับปั๊มครบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโล่งๆแล้วก็แปะติ๊กเกอร์เข้าไปแทนนะครับ เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ สี DGM นะครับ ล้อเปล่าอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ ล้อพร้อมยางเริ่มต้นนะครับ 25,000 นะครับ สวยเลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของตัวล้อยางนะครับ เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางขอบ 16 นิ้วนะครับไม่ว่าจะใส่กับรถ Vios Honda City Jazz หรือรุ่นอะไรก็ตามที่เป็นล้อ 4 รูนะครับ Suzuki อะไรพวกนี้ Mazda 2 ใส่ได้หมดนะครับกับล้อตัวนี้นะครับล้อเปล่าอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับล้อพร้อมยางเริ่มต้น 25,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเบอร์โทร 094 540 9999 สวัสดีครับ